สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ครับผม น่าจะเกิดอุบัติเหตุครับ พอดีผมมาเมื่อกี้ยังไม่เห็นมีครับ โอ้ย เอาเดี๋ยว ลงไปดูดิครับ มีใครเป็นอะไรไหมนะครับ สดสดร้อนๆเลยครับ มีใครเป็นไรเปล่า
บ่ได้ลงไปลึกขนาดนั้น
เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน โอ้ โอ้ มีใครเป็นไรไหมครับพี่ เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ โอ้ โอ้ โชคดีไปครับ ไม่มีใครเป็นไร
อะไรนะ
<laughs> โชคดีไม่มีใครเป็นไร
อ๋อ
หมุนนะ
พอตึงเขาไม่ช่วยไงเขาไม่มีตังค์เขาก็เขาก็ไม่ช่วยผมไง
เอ้าเหรอ
เออก็ประมาณนี้แหละครับ
อ่ะพี่เมื่อกี้ใครใครแฟนใครท้องมาเดี๋ยวผมโทรแจ้งกู้ภัยให้ ท้องไหมครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับผมหรอกผมขอไปแล้วขอไปแล้วแล้วไม่ช่วยผม
ฮะ ขอเดี๋ยวเดี๋ยวผมพี่ขอผมเมื่อไหร่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันไม่ผมเอารถยกมา ผมเอารถยกมา
ผมว่า
อ๋อ
อ่ะพี่พี่พูดอย่างนี้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
เรื่องของผม
พี่กวนตีนผมใช่ไหม ใช่ผมเอารถยกมาผมคุยกับพี่ผมบอกว่าผมเอารถยกมาเดี๋ยวผมประสานกู้ภัยให้ผมเป็นกู้ภัย
ก็แค่
แล้วพี่บอกผมว่าไงแล้วพี่มาพูดผมว่าไม่ต้องมายุ่งกับผม
ก็ผมบอกว่าขอรถไปช่วยได้ไหม
เนี่ยในไลฟ์สดด้วยเนี่ยอ่ะ นี่ไลฟ์สดด้วย
อ่า ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็นค่อยๆคุยกันครับ
อันนี้ไลฟ์สดด้วย ผมเป็นกู้ภัยผมมาช่วยพี่
เออ เออ
เออ
เออ
พี่เมาพี่คุยกับผมดีๆไม่ใช่ว่าพี่เมาแล้วพี่คุยกับผมไม่ด
คุณหาคุณกล่าวีหาว่าผมเมาคุณคุณมีอะไรมามาตรามาวัดว่าผมเมา
อ่าใจเย็นพี่
อ่ะ
ใจเย็น ใจเย็นค่อยๆคุยกัน
อ่ะ
พี่เขามาช่วย พี่เขามาช่วย
ผมมาช่วยดีอ่ะพี่
ก็
เออ
บอกว่าให้ผมช่วยว่า
เข้าใจก็เขามาช่วยไง
ครับ
เรื่องเมียไม่ใช่ผมก็เนี่ยจะติดต่อให้
อ๋อ
ผมเป็นกู้ภั
มีแม่บ้านท้องด้วยเหรอ
ย
ใช่เมียผมท้องเขาอยู่ที่สระแก้วนู่นไงผมจะรีบไปไง
เออก็
อ๋อจะกลับ
อ้าว
แต่ว่าผมผมไม่คุ้นเส้นทางที่นี่ไง
บ้านเหรอ เอ้า
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าอยู่แคมป์ผมก็นึกว่าแคมป์แถวนี้ผมเลยติดต่อ
ไม่ใช่แคมป์ที่นี่ผมบอกว่า
โอเคโอเคครับ
ผมอะพักอยู่ที่แคมป์
โอ
อ่า
แต่ว่าเมียผมอยู่บ้าน
เคเป็นเป็น เป็นการเข้าใจ
อ๋อเมื่อกี้
ผมจะรีบไป
ผิดกัน โอเคเป็นการเข้าใจผิดกันไม่เป็นไรพี่
อ่าโอเคแสดงว่าเข้าใจผิดกันถูกไหมอ่าพอพี่บอกผมว่าอยู่ที่แคมป์เออเข้าใจผมก็อยากช่วยพี่เข้าใจไหมผมก็เลยบอกว่าอ่ะพี่อยู่แคมป์ไหนเดี๋ยวผมติดต่อกู้ภัยให้
ไม่เป็นไรเออ คือมันมันคนละความหมายโอเค โอเค เออ เออ
ผมอยู่แคมป์เนี่ยแคมป์ไอ้ตลิ่งชันเนี่ยครับแคมป์ไอ้
เออผมก็นึกว่าแฟนพี่อยู่นี่พี่เข้าใจปะล่ะ
อ๋อครับ
อัศวพิเชษ
อ๋อโอเค
อ๋อ โอเคไม่เป็นไรพี่เอาเลย
เพราะข้างในมีแคมป์อยู่
ครับผมอยู่ในนั้น
ครับค่อยๆคุยกัน
เออผมก็นึกว่าแฟนพี่อยู่นี่สรุปแฟนพี่อยู่สระแก้ว
ครับผมอ่า
แฟนผมอยู่สระแก้วผมจะรีบ
อ๋อ
ครับ
ไปรับแฟนผมไปหาหมอ
ครับครับโอ้ค่อยๆคุยกันพี่
อ๋อโอเคโอเค
ค่อยๆคุยกันเพราะว่าเขาช่วยอยู่แล้ว
ไม่แล้วรถมีประกันไหม
รถผมไม่มีประกันมีแต่พรบภาษีครบทุกอย่าง
โอเค
ไม่ขาด
ไม่ไม่เข้าใจพี่
อันนั้นมัน มัน มันไม่มีผลแล้วล่ะ เพราะว่า
แต่ว่ารถผมไม่มีประกันไงผมเข้าใจอยู่
<laughs> เออ ครับผมมันไม่มีผลแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่าเดี๋ยวเอารถขึ้นก่อน
แต่ว่า เขาจะเอาเงินอย่างเดียวผมไม่มีเงินให้เขา
อ๋อ
อ๋
ไง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ
ผมบอกว่าผมไม่มีตังค์
ไม่ แล้วไม่ไม่พี่
ครับ
ก็คือก็คือไม่ใช่แล้วมีมีมีหมายถึงว่ามีมีญาติมีอะไรไหมให้มาช่วยยกได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็ผมกำลังประสาน
ก็จะเรียกมาอยู่ไงเขา
อ๋อโอเค
บริษัทของผม
พี่เขาก็จะ
โอเคโอ
ที่เขา
ดึงอยู่
เค
อ๋อนี่นี่
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวให้เขามาโอเคโอเคค่อยๆคุยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ มันลงไปยังไงนี่
เข้ามาหอดโค้งนี้มันหมุนครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ๋อมาเขาว่ามันประจำอยู่นี่มันประจำมาเร็วบ่ได้ตรงตรงเนี้ยประจำเลย
บ่เร็วปานใดนะ
อืมแม่นแม่นมาซ่ากับหมุนเห็นบ่นี่คันนี้ยังเคยหมุนอยู่นี่แล้วรอบนึง
น้องบ่เคยมานำ
ไม่จังหวะมันฝนมันตกนี่แหละ
ครับ อ๋อ ใช่ไอ้ถ้าฝนตกไปปล่อยๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละตรงเนี้ย
ไม่ฝนตกปล่อยมันลื่นมันลื่นมันลื่น
ใช่ประจำตรงเนี้ยประจำจุดเสี่ยงเลยตรงนี้
มันลื่นมันลื่น
อ่าครับ อ่าไม่เป็นไรเรามันเข้าใจความหมายคนละอย่าง
ผมไม่เป็นไรก็ดีแล้วโอเค
ค่อยๆคุยกันครับ
เข้าใจกันผิดกันจบ
ครับครับโอเคโอเคอ่า ครับ อะไรที่ช่วยกันได้เราก็ช่วยแล้ว อ่า โอเค
คนละช่วยแหละผมมาพร้อมช่วยแต่คำว่าขอให้คนร่วมมืออ่ะเข้าใจไหม
ครับพี่ ครับ อ๋อ
อ่า
ครับ
ไม่ใช่พูดคำหนึ่งวกไปวนพูดได้คำ แล้วผมถามว่าทีแรกผมก็จะช่วยแล้วผมถามว่าขนาดของหลวงยังหายผมไอ้นี่
อืม
เดินมามา ไม่ทันแล้วผมโทรบอกข้างในไปเรียบร้อยแล้ว
อืม โอเคครับก็โชคดีที่ไม่มีไม่มีใครเป็นไรครับผม อ่า
ไอ้นี่ที่เขาห้ามให้พระสวดศพมา
ครับไม่มีใครเป็นไรก็อ่าถือว่าดีไปครับ ตรงนี้ประจำครับ เนี่ยคันของผมเนี่ยคันตอนนั้นก็หมุนครับคันนี้ก็หมุนหมุนอยู่ตรงนี้แหละตอนนั้น นะครับ
เดี๋ยวใต้แล้วนะ
อ่าอยู่โค้งสายสองครับบอกเพิ่นเลย โค้งสายสองวนออก บอกว่าบอกเพิ่นว่าเลยโรงพยาบาลธนบุรีมาเนี่ยเนี่ยเลยโรงพยาบาลธนบุรีมาโค้งสายสองอ่ะทางวนออกก็เจ้ามาถึงอยู่ดอก นะครับ
ครับ ว่า อ๋อไม่ไม่ไม่ก็ไม่ได้ยกไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียตังอะไร
อ่าครับ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเจ้านายมาแล้วให้เขาคุยก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ่า โอเคอันนี้รถหมุน มันหมุนครับตรงนี้
เพราะไม่งั้นมันต้องดึงขึ้นมาแหละมันขับไม่ได้
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เปิดไฟไว้ให้ครับ ป้องกันอุบัติเหตุครับผม นี่ฮะ นี่ครับก็ขับรถขับลาช่วงหน้าฝนนี้ก็ต้องระมัดระวังครับผม นะฮะก็ มันเกิดขึ้นได้เนาะอุบัติเหตุนะครับ แต่นี่ก็ ไม่หนักหนาเท่าไหร่ครับประตูฟาดกับต้นไม้ คนขับไม่เป็นไร นะครับ อ่า
ไม่หรอกมันลื่นตรงนี้มัน
นี่ครับ
ฝนฝนปล่อยๆแล้วมันลื่น
นี่ ต้อง ระมัดระวังครับ
แกแกแกลองแกลองฟังดู
ตรงนี้มันกลับด้านหรือเปล่า
อืม ตรงนี้ลงไปว่าได้แล้ว
ไม่พี่ผมจะบอกให้ว่าถ้ามันเป็นรถกระบะลากกันอ่ะไม่ขึ้น มันลงไปลึก อ๋อถ้าสิบล้อขึ้นได้อยู่โอเคอ่ะถ้าถ้าเทียบมาขึ้นได้ถ้าเอาเทียบมาดึงมาได้เลย เอาแค่ เอาเอาไม่ถ้าไม่เทียบก็เป็นเป็นสิบล้อก็ได้แต่ขอมีสลิงดึงท้ายอ่ะช่วยมันขึ้นมาเพราะสิบล้อมันมีแรงดึงอยู่แล้ว
อืม อืม อยู่แคมป์มีรถใหญ่บ่สัน
อ่าถ้ารถใหญ่ขึ้นได้
เออเอาหกล้อมาดึง รถน้อยดึงบ่ได้ดอก ถ้าบ่แม่นรถรถวินรถยกอ่ะ
ใครบอกรถใครบอกรถน้อยดึงไม่ได้
ไม่ใช่ หมายถึงถ้าไม่ใช่รถวินรถยกอ่ะ ดึงไม่ขึ้นหรอก ต้องเอาซิปเอาต้องเอาหกล้อมาดึง
ถ้าถ้ารถปกติไม่ขึ้น
อืม ใช่ ถ้าเป็นวินน่ะเขาจะมีมันลอกมันช่วยอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นรถเล็กเปล่าๆเนี่ยเอามาดึงกันไม่ขึ้นหรอก ต้องเป็นรถใหญ่ดึงอย่างเดียว เอารถหกล้ออยู่แคมป์มาดึงเอา ถ้ามี
แต่ไม่มีรถมีรถ
อ่า นี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ